สวัสดีครับ พบกับผมเอกลิน Channel กับเกม HALO สาม ODST อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสี่ แล้วครับ เนื้อเรื่องก็ใกล้จะจบเข้าไปทุกทีแล้ว นะฮะ เหลืออีกไม่กี่ตอนแล้วครับผม โอเคครับ เราไปเล่นกันเลย
It's you. I thought... Never mind. What was your name again? Inside, now! This way, and stay quiet. Some idiots blew the building at the top of the shaft. Woke the whole hive. Down there? That's the superintendent, the A I that runs every system in the city. My mission, our mission, is to secure the superintendent's data. Problem is, there's only one way in from here, right through the hive. It would have been suicide to go alone, and I was hoping for more backup. But I guess you're it. You've been solo since we dropped, fighting on the surface? Unless you spent all night hiding in your pod, you must know your stuff. Show me.
โอเคครับ อี พี นี้ก็ เราต้องทำภารกิจกับเพื่อนหญิงของเราที่เราเจอคนแรกนะฮะ ดูเหมือนว่าการที่เธอมาอยู่ที่นี่คนเดียว
This way, Trooper.
เพราะว่าเธอ เอ่อ เข้ามาอยู่ในศูนย์ระบบคอมพิวเตอร์ เอ ไอ อัจฉริยะของโลกมนุษย์แล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอจะไปหาใครสักคนนะ เดี๋ยวเราหา หาปืนให้เธอเปลี่ยนก่อนดีกว่า อ่ะ เธอใช้ของดีไป เราของกากมา ภารกิจเราคือ เหมือนจะทำอะไรสักอย่างนะ สรุปง่ายๆคือเราตอนนี้เราอยู่หอคอย tower ที่เป็นระบบคอมพิวเตอร์นะ
Company!
อัจฉริยะ แล้วก็ช่วยกันค้นหาอะไรบางอย่าง ถ้าผม แปลไม่ผิดนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษจริงๆ โอเค โอ้ หืม เพื่อนเราแม่งก็ยังผ่านไปได้นะเนี่ย ขนาดถูกโจมตีขนาดนี้ละ
Lost my target! Hostile reinforcements! Oh! Hi there. Time to die. This is just the start of the hive.
นี่จะเป็นพวกสปาร์ตั นมาเองน่า
It'll be worse down below.
จะไปได้เร็วกว่า นี้นะ
Come on, we've got to find a way down. Here, Trooper, through the door.
เฮ้ตู เปอร์
We'll have to jump.
เปิดประตู โอ้ โอ้ย ลงมาก็เจ็บตัวเลย อ่ะ ไป
Not a problem.
หืม โอเค หรือว่าข้างใต้ อ่า สถานที่แห่งนี้ จะมีอ่า
Yeah, I'd hide from you. It's over here.
วัตถุโบ สถานที่โบราณด้วยหรือเปล่านะ โอ้ ยิ่งลึกลงมาเรื่อยๆ เหมือนไม่ใช่สิ่งก่อสร้างของมนุษย์นะฮะ มันเป็นเหมือน
Here, I got it.
โบราณสถานที่พวกเขาพวกนั้นมัน ต้องการจะยึดอะ ดูดิ เหมือนไม่ใช่อะ โอเค ไปไหนต่อนะจ๊ะ
It's getting warmer. We must be right under the hive.
โอ้มันขน อุปกรณ์ลงมาเต็มเลย
Head across the bridge. Let's see if we can find a way up. Trooper, through here.
เราลงมาชั้นใต้ดินที่ลึกมากนะ เนี่ย
I found an elevator. Come to me.
Elevator up. Next stop.
Bugger Central.
Let's stick together.
กระสุนเราอยู่
Move fast and quiet.
เอ่อกระสุนลูกระเบิดเราอยู่ห้านัด โอ้โห อ๋อ สถานที่แห่งนี้ถูกห้อยเอาไว้ด้วย
Damn, here they come.
ลวดสลิง อะไรวะ สองนัดแค่นั้นเอง โอเค กระสุนหมด เดี๋ยวไปหาห้องหน้าเอา ดูเหมือนว่าชั้นใต้ดินของโลกมนุษย์จะถูก Covenant ยึดแล้วเป็นทำเป็นรังหรือเปล่า ดูดิ ห่วย
We can't go back. We have to keep pushing through. Drones.
Go back go back แล้วให้เราถอยไปไหนอะ
Good shooting, Trooper. Keep it up. We're almost there.
โอเค เรียบร้อย อืม
Follow me. I see a way across.
อืม ไอ้ตัวนี้สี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 แตกต่างจากเขา เหมือนจะเก่งกว่าคนอื่นเขาเป็นพิเศษอะ
The data center's close.
นางพญาเหรอ อืม สีแตกต่างจากเขา ใส่เกราะด้วย เผาแมลงใส่เกราะ โอเค เติมกระสุนก่อน เอ่อ ภารกิจคืออะไรอีก เหมือนให้เราไปรวมทีมกันกับทีมอื่น อือหือ นี่ยังลงลึกไม่พออีกเหรอเนี่ย อ่ะ โอเค คงต้องลึกลงไปเรื่อยๆ โอ้โห นี่ชั้นใต้ดินแล้วนะเนี่ย
Phantom! Won't be long before they smash through that door.
มันคิดว่าจะ ยึดโลกมนุษย์เพื่อจะทำรังหรืออาณานิคมเลยไงเนี่ย
Let's take them out now!
โอเค ผมได้ยินเสียงปืนนะ
Spay and neuter your pets. All dogs must be kept are within
โอ้ยเจอบอส
Look sharp! Not bad.
โอเค
You do know your stuff.
Welcome. Access granted.
Welcome Access ไป
Nice and slow. Check your corners.
ได้ยินแต่เสียงปืน โอเคครับ อี พี นี้ก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ เราพบกันใน อี พี ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับทุกคน